ก็สวัสดีนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเขาเรียกว่าตลาดโรงเกลือนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตลาดโรงเกลือวันนี้ มีทุกอย่างให้เลือกของใหม่ของเก่าของแท้ของเทียมมือสองเสื้อผ้าโหลยกกระสอบ นะฮะ ตาดีได้ตาร้ายเจ้าก็เสียฮะ นี่ที่ว่ารถเช่าฮะ เนี่ย เขาเช่ามาดูเสื้อผ้า อันนี้แต่ละล็อกเขาก็จะมีแต่ละล็อกแต่ละล็อกมัน เชื่อมต่อกันหมดคนมาหาเลือกซื้อของ เนี่ยที่เห็นรถกอล์ฟนะฮะ รถเขาเช่ามาดูเสื้อผ้าดูของที่ โรงเกลือมันใหญ่มากบางทีบางคนก็เดินไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้ยใหญ่จริงๆใหญ่ หลายตลาดเชื่อมกันเดี๋ยว ผมจะให้ดูแต่ล็อกเมนกลางนะครับ ล็อกที่ไม่ใช่เมนกลาง ก็ไม่ต้องดูเพราะว่า ถ้าจะเดินทุกล็อกไม่ไหวแน่นี้ครับ อย่างผมเดินนี้มันยังมีล็อกซอยเข้าไปอย่างนั้น เนี่ย ถ้าจะเดิน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซิกแซกซิกแซกผมว่า ไม่ไหวครับ เนี่ย เสื้อผ้ามีทั้งของ มือใหม่มือสองมีครบ นะครับ <laughs> จะเลือกอะไรมีให้ครบที่ตลาดโรงเกลือครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่รู้นี่จะเป็นผ้าม่าน บางทีเขาก็จัดโซนไว้อยู่เหมือนกันนะนี่รูนี้ผ้าม่านนะเดี๋ยว ผมจะให้ดู เนี่ยเขาจะมี อะไรอะก2ก3ก4ก็จะมีไปเรื่อยๆบางทีมา มันมีอยู่ 3-4 ตลาดเนี่ยเส้นที่รถวิ่งก็มีอีกตลาดหนึ่ง แต่ถ้าจะเดินหมดไม่ครบก็ดูเป็นบางล็อก <laughs> คนมาเขาก็จะมาเลือกซื้อของไปขายส่วนมากครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้าแต่ว่าความแตกต่าง เดี๋ยวนี้กับก่อนโควิดแตกต่างมาก เนี่ยล็อกนี้จะเป็นผ้าม่าน <laughs> เนี่ยเขาจะเดินเชื่อมกันปันกันไปหมดนะ อันนี้น่าจะเป็น เนี่ยเขาเขียนบอกอยู่ข้างบนเนี่ย มีผ้าม่านผ้าห่มชุดทหารเสื้อผ้ากางเกงยีน คือแต่ละล็อกบางล็อกข้างในคน จะเดินน้อยกว่าล็อกเมนกลางนี่ อันนี้จะเดินเยอะกว่า เขาก็มีให้เลือกทุกอย่างเหมือนกัน ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเขาก็อาจจะมีหน้าร้านออนไลน์มีตัวอย่างโชว์ให้ลูกค้าดู คนที่เขาเป็นขาประจำกันแล้วก็อาจจะสั่งทางนั้นแล้วก็ส่ง เดี๋ยวนี้ ถามว่าค่าส่งแพงไหมต่อให้แพงยังไงก็ไม่แพงเท่า ค่าน้ำมันรถที่เขาเอามาประมาณนั้น มีเสื้อผ้า จีปาถะมีทุกลาย เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ นะครับ อันนี้ อีกล็อกหนึ่งเขาก็เดินทะลุใส่ตลาดนั้นได้เหมือนกัน ครับ นี่ฮะ ที่เขา เลือกซื้อแล้วเตรียมส่งลูกค้าเขาก็จะแพ็คให้แบบนี้ แล้วเขาจะ มีรถ จดทะเบียนว่ารถจอดอยู่ลานไหนลานไหนเขาก็จะมีรถพ่วงอย่างเงี้ยเอาตามไปส่งนะครับนี่ ที่เห็นนี่ก็คือ บางทีก็ของร้านตามไปส่งลูกค้า บางทีก็ เขาเรียกอะไรอะ ลูกค้า เช่ารถนะฮะเช่ารถมาหาดูสินค้าดูของประมาณนั้น ดู เนี่ยแต่ละรูแต่ละล็อกเขาก็จะมีอีกล็อกทะลุใส่อีกตลาด ยาวยาวยาวแต่ผมก็คงจะเดินแค่เมนกลางแล้วนะครับเนาะ ใหญ่มากเดินให้ครบให้จบคงไม่นะครับตลาดโรงเกลือมันใหญ่ คนไม่เคยมาก็ดู เนี่ย เดี๋ยวดู อันนี้คือ รถมาส่งของ <laughs> อันนี้เป็นแต่ละล็อกเข้ามาทางท้ายๆของตลาด ส่วนนี้เขาก็จะบอกว่ามีแว่นตามีกระเป๋า รองเท้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าเกี่ยวกับพวกชุดทหารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินต่อ อันนี้ ที่เห็น250นี้แบรนด์เนมนะครับ แบรนด์เนมก็ เนมแท้เนมเทียมไม่แน่ใจ ตาดีได้ตาร้ายเสียอยู่ อันนี้เป็นด้านท้ายแล้วนะครับ ทางด้านท้ายสำหรับ เข้าตามล็อกส่วนมากจะเป็นคลัง เก็บสินค้าหรือเป็นที่ทำที่แจ้ที่อะไรประมาณนั้นนะ จะค่อย ออก แต่คนเดินนะมันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเยอะกว่านี้นะครับ คนเดินซื้อของขกไขว่ไปหมด เนี่ย เสื้อผ้าก็ สวยอยู่นะครับ กลุ่มข้างหลังจะเป็นส่วนมากเหมือนกับแฟชั่นยีนไปแล้ว บางคนเขามาดูเป็น แบรนด์ดังๆมือสองเขามาซื้อ ก็ตัวละ200เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนเขาของแบรนด์เนมเขาเอาไปขายต่อ ตัวละ1,000 2,000ได้อยู่ นะครับอันนี้เป็น เก้าอี้ มาดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมา จะพาเลาะอันนี้กางเกงยีนก9แต่ละล็อกเขาก็จะมี นี่แต่ละล็อกแต่ละล็อกแต่ละล็อกอันนี้เดินมาด้านทางด้านท้ายแล้ว สำหรับคนซื้อใช้เขาก็คงไม่มาตรงนี้ มีแต่คนมาซื้อไปขาย จะเดินทางมา อันนี้ทางด้านท้ายตลาดตลาดนววันนะครับตลาดฝั่งโน้น แต่ผมก็คงไม่เดินไป เดี๋ยวดูเดินดูด้านท้ายตลาดเดี๋ยว กลับไปทางสถานีรถไฟ เดี๋ยวรถมันออกผมสิว่าทันนะ นี่ที่ว่าเช่า300เขาก็เช่าแล้วมาขับดูของ มีกระเป๋าเต็มเลย ทางนี้จะเป็นกระเป๋าแล้วครับ นี้ทางด้านท้ายตลาดนะฮะผมจะให้ดู ด้านท้ายตลาด นะจากด้านโน้นไปด้านนี้ รถมันสามารถวิ่งอ้อมเชื่อมหากันได้หมด นะที่รถโผล่ออกมา ตลาดธนวัน <laughs> ผมไม่ได้เดินไปแล้วเพราะวันไกล เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตลาดโรงเกลือเนี่ยวันที่ ท่านมาผมมามันต่างกันยังไง ก็ดูนะครับ อันนี้ด้านท้ายเลยนะ ของมือสองครับ ตลาดฝั่ง ด้านฝั่งโน้นของมือสอง อันนั้นเหมือนจะเป็นตลาดนัดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผลไม้ข้างหลัง น่าจะเป็นแบบคล้ายๆนัด อันนี้ก็ เป็นอีกรูหนึ่งของตลาด เดี๋ยวผมจะเดินด้านท้ายแล้วทะลุใส่สถานีรถไฟเลย เพราะว่าผมต้องเดินทางกลับ ด้วยรถไฟ ทางข้างหลังจะ เงียบๆหน่อยคนไม่พลุกพล่านเหมือนด้านหน้า นี่ครับ ที่บอกว่าเช่ารถกอล์ฟ300อ่ะถ้าอย่างมาอย่างครอบครัวมันพากันเดินก็ไม่ไหว ต้องใช้วิธีเช่ารถ หาดูของ <laughs> กลุ่มนี้เป็นเข็มขัด เข็มขัดนะเข็มขัดทั้งหมดเลย นี่กระเป๋า กระเป๋าทั้งนั้นนะ ผมอยากรู้จังกระเป๋าอย่างนี้ใบเท่าไหร่ <laughs> กระเป๋าอย่างนี้ใบเท่าไหร่ครับที่นี่200ก็ถูกกว่า ที่ผมซื้อมัน290นะ200หมดใช่ไหมฮะ ก็ถูกกว่าที่ ตลาดนานาเจริญผมซื้อ290ผมก็เลยอยากรู้ว่าจากที่นี่ไปมันเท่าไหร่ มันก็คล้ายๆกันนะครับเพราะว่ากระเป๋านี้ผมซื้อใส่ให้ลูกน้องเก็บ สตางค์น้ำแข็งถูกกว่ากัน90 บาทเนาะ เขาก็มารับจากนี่แหละไปขาย คิดว่านะ ก็นั่นแหละครับส่วนมากก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับของไปขาย นะ ผมก็คงไม่เอาเพราะว่ามันยังมีเยอะอยู่มีหลายใบอยู่ฮะ เดี๋ยวคราวหน้าเล็งไว้แล้ว ถ้าได้มาก็ จะมาเอา เดี๋ยวผมอยากรู้ก็คือราคาเก้าอี้ครับ ผมซื้อทางเน็ตมัน400 บาทผมอยากรู้ว่าเก้าอี้ที่เขานั่งกำลังนิยมกัน อยู่ตอนนี้มันใบเท่าไหร่เดี๋ยวผม จะพาเลาะไปถามด้านหน้า มันไม่เดินทุกล็อกนะครับ ผมเดินทุกล็อกคงไม่ไหวแล้ว จะเดินบางล็อกครับ นี่ไงราคาเช่ารถนะ วันละ 150 3 ชั่วโมง 100 บาทนะ ครับ สวัสดีครับ ถ้าอย่างนั้น 300สำหรับครอบครัว เขาเช่าขับดูของนะ เพราะตลาดมันใหญ่ เดี๋ยว ดูบรรยากาศตลาดโรงเกลือครับ ก็คงจะเดินตัดแล้วนะครับ เราไม่ไปแล้ว น่าดูนะ รถไฟก็เริ่มขายตั๋วแล้ว เดินลัดแล้วครับ เป็น ด้านหลังแต่ละล็อกเขาจะเชื่อมใส่กันหมดแบบนี้ ตลาดขายของส่ง เดี๋ยวผมจะวนกลับไปจะไปถามราคาเก้าอี้นะผมอยากรู้ อันนี้ที่เห็นเงียบๆมันเมนข้างหลังนะส่วนมากจะมีของมา ไว้แก้ ที่เก็บของอะไรประมาณนั้นนะครับ จะให้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะถามเก้าอี้ให้ได้ ผมอยากรู้ นะครับอยู่เมนนี่เห็นหลายร้านอยู่ นะ อันนี้ไม่มีตัวอย่างไม่ถามครับ อันนี้ผมจะเลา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 ะนี่ไงที่บอกว่าเช่า300ก็คุ้มนะครับ มาหลายคน ตลาดโรงเกลือวันนี้ คนที่ไม่มาผมเข้าใจว่าเขาซื้อทาง หน้าร้านผ่านออนไลน์ ยังไงก็ถูกกว่าขับรถค่าน้ำมันมาเอาอย่างลูกค้าขายขาประจำกัน เขาไม่กล้ายัดไส้อะครับถ้ายัดไส้เขา คงไม่ซื้อขายกันต่อ นะ เดี๋ยวผมจะหาร้านเก้าอี้ผมอยากถามราคาว่าเขาขายกันยังไง ผมรู้แล้วกระเป๋า ที่เคยใช้200ถ้วนนะถ้าต่อก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเขาซื้อไปส่งเขาน่า ใครส่งเขาน่าจะได้ถูกกว่านั้น คืออยู่ไกลแค่ละเก้าอี้ที่ว่า นะ แต่ได้มาทางนี้แล้วผมจะเดินหลุดออกไปทางโน้น แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปเลย ไม่เห็น ไม่เห็นสักร้านนะครับ เดี๋ยวผมเดินตัดเข้านี่เลย เพราะว่ารถไฟเข้ามาแล้วเปิดขายตั๋วแล้ว แต่ว่าออกบ่าย 3ไม่ต้องกลัวไม่มีที่นั่งครับเขมรไม่เดินทางเข้านะส่วนมากนะ ว่าจะถามเก้าอี้ เลยไม่เห็นเลย แต่ก็น่าจะถูกกว่าซื้อผ่านเน็ตนะฮะ ถึงคนละแบบคนละ แบรนด์มันก็น่าจะถูกกว่า พาเลาะเลาะเลาะ ค่ารถโดยสารนี่ครับ คิวรถตู้ไปชลบุรีพัทยาโรงเกลือ ก็แล้วเลยไปไม่ถึงโซนเก้าอี้ครับ เก้าอี้พับที่นั่งเยอะๆ ตลาดโรงเกลือครับ ถ้าใครไม่เคยมาก็ดูบรรยากาศ มีแบงก์กสิกร แต่ทำเล ดีนะ เท่าที่ดูตลาดโรงเกลือมีไทยพาณิชย์กสิกร กรุงเทพนะครับอยู่ใกล้ๆกันหมด ดูนะ เซเว่นนี่ยังกับเข้าแถวแจกฟรีครับ เพราะว่า ฝั่งเขมรมีเซเว่นนะครับแต่ว่าของแพงกว่าเรา อย่างนมที่ผมเคย ซื้อกินนะ ของเรา25 บาทฝั่งโน้น49นะครับ แต่ลองของมาแล้ว แต่ลองอเมซอนนะขายราคามาตรฐานเดียวกัน65 บาทของเรา60นะ อันนี้ก็จะเดินเข้า เทียบท่า ทาง สถานีรถไฟแล้วครับ น่าจะเริ่มขายตั๋วแล้ว เพื่อนๆเข้ามาก็ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ เข้ามา ต้องขอเดินลัดร้านนะครับ แวบ บรรยากาศบรรยากาศ ขายตั๋วแล้วปล่อยคนขึ้นแล้วครับ นี่ฮะ ก็คงจะ พอแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชม ขึ้นรถไฟแล้วพี่น้อง